ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี ผิวสวยด้วยวิพาดา โฮเด้ง ลูกชิ้นโกเด้ง และลูกชิ้นโฮเด้ง
เฮีย
อ่ะ
ขอต่อยชามเลยขอเป็นโฮเด้งครับผม
เอาลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นหมูอย่างละชาม
อ๋อโฮเด้งชามโกเด้งชาม
เชียบ
จัดไป
ไอ้แน็กกี้ไอ้ลูกตั้ม นี่จะถึงวันแสดงอยู่แล้วนะพวกแกยังไม่ไปซ้อมกันอีกเหรอวะฮะ
ผมซ้อมนะครับซ้อมตลอดเลยนะ
เออ
เดี๋ยวร้องให้ฟังเลย
ร้องเลย
ไหนลองร้องมาดิ
ผมเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่หนองมนนะจ๊ะ ผมเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องผิดแล้วนะแล้วบอกซ้อมไง
อ้าว
อยู่ตรงไหน
มันต้องร้องอย่างนี้
ร้องไง
ผมเป็นลิเก คนจน บ้านอยู่หนองมนท่าพระ
โอ้ยไม่ใช่แล้วนะจ๊ะต่างหากเรา
ท่าพระ
นะจ๊ะ
ท่าพระ
นะจ๊ะ
โอ้ท่าพระใครวะ
นะจ๊ะ
เฮ้ย มึงจะเถียงกันอีกนานไหมเนี่ยฮะนี่ ข้าลืมบอกพวกแกสองคนไปนะเว้ย
ลืมบอกอะไรครับพี่
บ้านแกที่หนองมนกับที่ท่าผ้าตอนเนี้ยโดนยกเขาไปหมดแล้วเว้ยทั้งสองหลังเลย
เออ โธ่ เฮ้ยจะร้องไห้ทำไมรีบไปดิ โธ่
เอลตั้มไอ้ดักกี้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เออ
เดี๋ยว จะไปไหน
เอ้าก็จะไปนู่นไงก็ไอ้สองตัวหนองมนท่าพระ
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
ใครสั่งครับ
ก็ไอ้หนองมนกับไอ้ท่าพระไงจ่ายมาเลย
ช่างเป็นกรรมของฉันสนี่กระไร
เอ้ยจ่าย ทำไม ไม่ต้องตีหนวกหู
<laughs> กินก็ไม่ได้กิน